นี้บอกเลยนะคะว่าชุดนี้หล่อสุดในรุ่นนะคะใครที่เป็นสาวก PENN นะคะจัดทั้งชุดได้เลยนะคะเมื่อวานหนูส่งไปรษณีย์นะคะลูกค้าโอนเงินทั้งหมด 4 ชุดนะคะโหบอกเลยนะว่าของแท้นะคะของแท้ที่งัดอยู่นี่จะเป็นคัน PENN Cast นะคะกาไฟจัดเต็มนะคะนี่ PE 4-8นะคะคันความยาว 5.9 ฟุตท่อนเดียวนะคะเล่นเหยื่อ jig ก็ 400 กรัมนะคะประกบคู่กับ PENN Spin Fisher หรือที่เราเรียกคนไทยเรียกกันว่า SSV นะคะเบอร์ 8,500 โอ้โหแกนเฟืองหนาปึกนะคะแขนเกลียวแต่ง โอ้โห spool แต่งโอ้โหสเปคจัดโหดๆนะคะ5ลูกปืนสแตนเลสบวก1นะคะ ผ้าเบรก HT 100เอ้ยนี่หนูพยายามงัดให้สุดเลยนะตัวนี้ใส่ N40 ปอนด์ได้280 กรัมนะคะน้ำหนักรอกเพียง โอ้ยเหนื่อย โอ้ย มันเหนื่อยนะพี่เวลางัดพวกอย่างเงี้ยเวลาเราไปเล่นอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะฮะเนี่ยงัดให้ดูอีกทีนะ